สวัสดีครับ คณะกรรมการการประเมินทุกท่าน ผมนายพันแสงมีชัย ครูผู้สอนคนผู้พิการ ได้รับตำแหน่งธันวาคมปี หกสาม จนถึงกันยายนปี หกสี่ รวมทั้งหมด สิบ เดือน การศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีนักศึกษาผู้พิการจำนวน สิบห้า คน โดยแบ่งเป็นทั้งหมด สาม ระดับ ระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน เจ็ด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สอง คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน หก คน ระดับประถมศึกษาได้แก่ นายไพวันโสมาบุตร นางสาวสมหญิงหินเหล็ก นางสาวสวรักษ์พิมพ์ขวัญ นายบุญเลิศศรีดาสกุล นางสาวกัญญารัตน์วัฒนธรรม นางสานิตแสงยิ้ม และนางก้อยทำการดี ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น นายน้ำเต็มกระโทก นางสาวพรทิพย์ภาคพรม ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย นายธีรพันธ์เย็นจิต นายสุนทรนานวล นายกิตติธรแก้วกา นายปริญญานราพล นายสุพันธ์ชุ่มเย็น นายอนุพงษ์โพเหลือง ได้ร่วมโครงการ โดยได้เข้าร่วมโครงการป้องกันและเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ และโครงการบำบัดทุกข์ บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดสระแก้ว ครั้งที่ แปด ทับหกสี่
Summer in the hills, those hazy
ได้มีการมอบทุนให้กับเด็กนักเรียนในพื้นที่ และได้มอบถุงยังชีพให้แก่ประชาชนในพื้นที่
Roads were lined with adventure.
Mountains in the way couldn't keep us from the sea. Here we stand, open arms. This is home where we are, ever strong in the world that we made. I still hear you in the breeze, see your shadows in the trees, holding on memories never change.
โดยทั้งนี้ทาง กศน.นั้นได้จัดการทำการปลูกพืชสมุนไพรและได้แจกจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่ที่ได้เข้าร่วมโครงการ มีการสาธิตการทำเจลแอลกอฮอล์เพื่อเป็นความรู้ให้แก่ประชาชนในพื้นที่ มีการสาธิตการทำสร้อยคล้องแมสให้ประชาชนในพื้นที่ที่ได้เข้าร่วม หน้าที่อื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย โดยการทำวัสดุนั้นเราจะทำการเสนอราคาไปยังร้านค้าต่าง ๆ เพื่อได้วัสดุที่ต้องการ ตัวอย่างการนำเสนอราคาในการซื้อวัสดุ